บทเรียนนี้นะครับเป็นบทเรียนที่เราเนี่ยจะต้องเชื่อมบัญชีระหว่างบัญชี TikTok บัญชี TikTok Seller และบัญชี TikTok Ad เนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ เพราะว่าในกรณีที่เราจะยิง ad นะ ด้วยตะกร้าสินค้านะครับ ถ้าเราไม่เชื่อมนะครับ มันไม่สามารถใช้ตะกร้าสินค้าในการยิง ad ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ในบทเรียนก่อนนั้นเนี่ยเรามีการสมัครไปแล้วนะครับ ถ้าเราสมัครเสร็จนะครับ อ่า มันจะขึ้นในตรงนี้นะครับ หน้าแรกของเราว่าสำเร็จแล้ว และมันจะมีเมลไปหาเรานะครับ ว่าเป็นอย่างเงี้ย ร้านค้าของคุณได้รับการอนุมัติแล้วจะมีเมลอย่างนี้มา ถ้ามีเมลอย่างนี้มาแสดงว่าแบบเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเคสนี้นะโค้ชลองดูแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งโดยประมาณนะครับ พอดีเลยนะครับ คือถ้าเสร็จอย่างเงี้ยแสดงว่ามันได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้พอเราได้ได้เรียบร้อยนะครับ ให้เราลงมาข้างล่างเนาะนะครับ มันจะมีเป็นโปรไฟล์ผู้ขายตรงนี้นะครับ โปรไฟล์ผู้ขายนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ มันเป็นข้อมูลของเราเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ว่าให้ลงมาตรงนี้ครับ ตั้งค่าบัญชีนะครับ ก็คือบัญชีที่เชื่อมโยงตรงเนี้ยนะมุมนี้บัญชีที่เชื่อมโยงนะครับ มุมซ้าย พอเรามาปุ๊บมันจะมีให้เราเนี่ยเชื่อมโยง Account นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย Account ของเราเนี่ย ที่เราสมัครมาครับ ที่เป็นช่องของเราครับ ช่องเราเนี่ยมันจะไม่มีตะกร้านะครับ มันจะไม่มีตะกร้าสินค้านะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากได้ตะกร้านะครับ อยากได้แบบตะกร้าสินค้าด้วย เราจะได้เอาไปใช้ยิง ad ได้เงี้ย เราจะต้องเชื่อมเข้ากับบัญชีนะครับ เชื่อมโยงบัญชีทางการนะครับ วิธีเชื่อมโยงก็คือว่าให้เราเอาช่องนะครับ ที่เราจะใช้นะครับ มาสแกนตรงนี้ครับ เพื่อเชื่อมกันนะครับ อ่า แบบนี้โค้ชต้องการจะเชื่อม โค้ชกดเชื่อมบัญชีทางการนะครับ แล้วก็ไปที่ช่องของเราในแอปมือถือนะครับ ไปที่ช่อง TikTok ของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาสแกนตรงนี้นะครับนะ ก็คือไปที่เมนู คิว อาร์ Code ของฉันนั่นแหละครับ แล้วก็มาเอามาสแกนนะครับ พอเราสแกนเนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมระหว่าง TikTok Shop เข้ากับ TikTok ช่องของเรา ไม่งงนะครับ ก็คือเชื่อมระหว่าง seller กับช่องของเราเข้าด้วยกันนะครับ อ่า พอเรากดปุ๊บ มันก็จะบอกว่าเนี่ย อ่า คุณจะเชื่อมระหว่างช่องนี้กับช่องนี้ใช่ไหม หมายความว่าโค้ชเอาช่องที่โค้ชสมัครก่อนหน้าเนี้ยที่โค้ชใช้ในการสอนมาเนี่ยนะครับ เอามาเชื่อมนะครับ เรากดเชื่อม อ่า พอเรากดเชื่อมปุ๊บ มันจะบอกว่า อ่า โอเค มันเชื่อมเข้าซึ่งกันและกันแล้ว ก็คือหมายความว่าไอตัว shop เนี่ย มันรู้จักกันแล้วนะครับ รู้จักกับช่องนี้แล้วนะครับ พอ shop รู้จักกับช่องนี้แล้ว แล้วเนี่ย มันจะสามารถดึงข้อมูลจากตรงนี้ไปใช้งานในการยิง ad โฆษณาได้ ก็คือตอนที่เรายิง ad โฆษณานะครับ มันจะมีอยู่แคมเปญหนึ่งที่แบบใครๆก็อยากใช้ครับแคมเปญเนี้ยนะครับ ก็คือเป็นแคมเปญในการยิงแบบตะกร้านะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะที่จะยิง ad ด้วยแคมเปญตะกร้าเนี่ย work นะครับ เพราะว่าบางทีมันยิง ad ด้วยแคมเปญเนี้ยไม่ work เราอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้ตัวแคมเปญอื่นนะครับ ก็คือเป็นแคมเปญ conversion นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวโค้ชลอง preview ให้ดูนะครับ อ่ะ ที่โค้ชหมายถึงคือตัวไหน คือตัวนี้ครับ ก็คือเราแคมเปญยอดขายผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยมันเป็นการเชื่อมเพื่อให้ Account มันเชื่อมถึงกันได้ อ่าเดี๋ยวโค้ช refresh ดูนะครับ เนี่ยพอโค้ชกดดำเนินการต่อใช่ไหมเนี่ยมันจะมีเป็นแคตตาล็อกกับ TikTok Shop ใช่ไหมครับ เนี่ยเราเชื่อมเพราะว่าเราจะเป็นแหล่งที่มาของสินค้านี้ได้ หมายความว่าช่อง TikTok TikTok Ad และ TikTok Seller ต้องเชื่อมถึงกัน ถ้าใครเรียนตั้งแต่บทแรกๆมาครับแล้วทำตามมาตลอดนะครับ จะเชื่อมโดยอัตโนมัติได้แน่ๆนะครับ เนี่ยพอเรากดตรงเนี้ย มันจะดึงข้อมูลมาได้ สมมติโค้ชเลือกเป็นแคตตาล็อกนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆ เดี๋ยวเราจะมามาสอนกันต่อนะครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่าเนี่ยคุณไม่มีสินค้า คุณต้องไปสร้างสินค้าก่อนนะ อย่างเงี้ยครับ นะ มันเป็นการเชื่อมนะครับ อ่ะ ทีนี้ คือบางคนเนี่ยอาจจะแบบลืมไปแล้วหรือยังหาอะไรไม่เจอนะครับ ให้เราไปที่ Business ก็ได้ครับนะครับ ให้เรากดไปที่ Business เนาะ เข้ามาที่ Business นะครับ แล้วมันจะมีข้างล่างเนี่ย เห็นไหมครับ เขียนว่าร้านค้ากับบัญชี TikTok เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ ไอ้บัญชี TikTok ตรงเนี้ยมันคือบัญชีที่โค้ชเชื่อมไปแล้วใช่ไหม แต่มันก็จะมีตัวร้านค้าด้วยนะครับ ตัวร้านค้าก็เป็นร้านค้าตัวเมื่อกี้ครับที่เราเรียกว่า TikTok Shop เนี่ย คือถ้าเรากดเข้าไปใช่ไหม มันจะมีให้เราเลือกเห็นไหมครับ หรือเรากดเพิ่มร้านค้าใหม่อย่างเงี้ย มันก็จะถามว่า seller ของเราอยู่ไหนนะครับ ก็คือเราเราจำเป็นต้องเชื่อมเข้ากับ seller สมมติคนเลือกเป็น Thailand อย่างเงี้ย เนี่ยเราก็เอา user password นะครับ ที่เราล็อกอินทำ seller แล้วเนี่ยมานะครับ อ่า เหมือนอันเนี้ยมันอยู่คนละเบราว์เซอร์กันนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าถ้ามันอยู่คนละเบราว์เซอร์นะ มันก็จะมันก็จะบอกเฮ้ยคุณต้องเปิด seller ใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ทีนี้ขั้นตอนเนี้ยเราจำเป็นต้องเพิ่มร้านค้าลงในในตรงนี้ครับ ก็คือเป็นการเอา seller เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นการเอาช่องพ่วงกับ seller นะครับ แต่ว่า seller ยังไม่ได้พ่วงกับ ad งงไหมครับ อ่า step ก่อนนั้นเนี่ยคือมันเป็นการเชื่อมสองอย่างเข้าด้วยกัน ก็คือเป็น seller กับช่องนะครับ อ่า เดี๋ยวโค้ชลองสลับให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คือ step แรกเนี่ยเราเนี่ยต้องพ่วงพ่วงสองส่วนก่อนนะครับ ก็คือเราต้องพ่วงตัวนี้นะครับ อ่า ไหนหายไปไหนแล้ว นี่นะครับ มาแล้วนี่นะครับ ตรงตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยคือเป็น seller นะครับ step แรกคือเราเอาสองตัวนี้เชื่อมเข้ากัน เชื่อมเชื่อมเข้ากันก่อน step ที่สองคือเราจะใช้แคมเปญตัวแคมเปญยอดขายผลิตภัณฑ์หรือแคมเปญตะกร้ายิง ad เนี่ย เราจะต้องเอาเอาที่เชื่อมตรงนี้ครับ ไปเชื่อมกับ ad อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะ sync กัน หมายความว่าเมื่อช่องเมื่อช่องเราเชื่อมกับ seller แล้ว seller เป็นตัวสร้างตะกร้า ช่องเราเป็นตัวยิง แล้วก็เอาสองอันเนี้ยที่มันเชื่อมกันแล้วนะครับ ไปเชื่อมกับบัญชี ad อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะใช้งานได้ โดยการเชื่อมบัญชี ad เนี่ย เราก็จะเชื่อมผ่านเมนูในบัญชีธุรกิจนะครับ อ่า ซึ่งโค้ชเนี่ยก็จะใช้วิธีเพิ่มด้วยวิธีนี้นะครับ อ่าโอเค ทีนี้เรามาทำกันกันเลยนะครับ เพื่อให้มันแบบเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็สามารถใช้ยิง ad ต่อได้เลยนะครับ อ่าเราก็จะใช้บัญชีศูนย์ธุรกิจตรงเนี้ย เพิ่มในเมนูร้านค้าตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเพิ่มร้านค้าตรงนี้ แต่ก่อนเพิ่มร้านค้านะครับ คุณจำเป็นต้องใช้เบราว์เซอร์เดียวกันเพื่อล็อกอินนะครับ เพื่อล็อกอิน TikTok Seller หมายความว่าให้เปิดหน้าหนึ่งนะครับนะเปิดหน้าหนึ่งขึ้นมาแล้วพิมพ์ว่า TikTok Seller นะครับ แล้วล็อกอินบัญชีที่เรามี seller อยู่นะครับ หรือจะเป็นคนละเฟซเอ้ยหรือจะเป็นคนละเบราว์เซอร์ หรือจะเป็นคนละร้านกันก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณต้องเอามาล็อกอินในเบราว์เซอร์เดียวกันเพื่อให้มันเชื่อมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวโค้ชขอล็อกอิน seller ก่อนนะครับ จะได้เห็นภาพ โอเคครับ เมื่อเราล็อกอินแล้วนะ ให้มันอยู่เบราว์เซอร์เดียวกันแล้วนะครับ เราก็ทำการเชื่อมกันได้เลย คือบางคนนะครับ มันสมัครคนละเมลหมด มันก็เลยยากนะครับ บางคนคือ seller เมลหนึ่ง TikTok Ad เมลหนึ่ง TikTok ที่เป็นช่องเมลหนึ่งนะครับ ถ้าจะให้ง่ายคือเราต้องสมัครช่องก่อนนะครับ แล้วเอาช่องเนี่ยไปสมัคร TikTok Ad แล้วเอาช่องนี่แหละไปสมัครตัว seller นะครับ ให้มันเป็นเมลเดียวให้หมด แบบนี้จะง่ายนะครับ หรือสมัครจากช่องทั้งหมดเลย มันจะง่ายมาก แต่ถ้าสมัครทุกอันหมดเลยนะครับ ก็ต้องมานั่งเชื่อมแบบที่โค้ชสอนอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะครับ แค่ทำตามวิธีนี้นะครับ อ่ะโอเค ทีนี้พอเสร็จแล้วยังไงต่อครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ตอนที่มันบอกว่าให้เราให้เราเพิ่มร้านค้าใช่ไหมครับ เดี๋ยวโค้ชจะกลับไปบัญชีธุรกิจก่อนนะครับ อ่ะ ตรงนี้บัญชีธุรกิจนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เราเพิ่มนะ ให้เราเพิ่มนะครับ ก็คือเรากดไปที่ร้านค้านะครับ ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยมันจะมีให้เราเพิ่มร้านค้าลงไปนะครับ ซึ่งเรากดเพิ่มร้านค้าเงี้ย เรากดเพิ่มร้านค้านะครับ เนี่ย เรากดเพิ่มนะครับ คือมันอาจจะเพิ่มให้เรา auto นะครับ ถ้าเรากดเพิ่มเนาะ คือตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นการเพิ่มแล้วนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ที่โค้ชกดอะใช่ไหม มันก็จะเพิ่ม auto นะครับ ทีนี้พอพอมันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ มันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะให้ดู ลอง refresh ก่อน อ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ามันเชื่อมกันแล้วนะครับ ลองมาดูนะ บัญชีที่เชื่อมโยงนะครับ อันเนี้ยคือมันเชื่อมแล้วนะครับ นะ ส่วนบัญชี Marketing เนี่ย อันนี้ครับมันเป็นบัญชี Marketing ที่เอาไปเชื่อมกับคนอื่น ซึ่งอันนี้ยังไม่สำคัญนะครับสำคัญที่ตรงนี้ อันนี้คือมันเป็น TikTok Shop กับ TikTok Seller เชื่อมกันแล้วนะครับ คือหมายความว่า ตัว Seller ที่เป็น TikTok Shop กับช่องของเราเนี่ย ดึงข้อมูลกันได้แล้ว เราสามารถเอาตะกร้ามาใส่ในช่องได้เราได้แล้ว อันนี้ครับผู้ติดตามศูนย์คนนะครับ เราก็เราก็สร้างตะกร้าได้ เราก็มีตะกร้าได้นะครับ นะ เราก็มีตะกร้าได้ คือไม่จำเป็นต้องต้องแบบรอผู้ติดตามเป็นพันหรืออะไรก็ตามนะครับ สามารถสร้างตะกร้าได้เลยตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ อ่ะ อันนี้ อันเนี้ยเรียบร้อยแล้วครับ พอเราเพิ่มช่องเสร็จเรียบร้อยเราสมัครเรียบร้อยแล้วครับ ช่องเราก็จะมีตะกร้านะครับ เดี๋ยวโค้ชจะเปิดให้ดูก่อนดีกว่า จะได้เห็นภาพว่าเฮ้ยมันมีตะกร้าแล้วยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ อันนี้คือตอนนี้มีตะกร้าแล้วนะ แต่ว่า อ่ะดูก่อนดีกว่า จะได้เข้าใจง่ายนะครับ อ่ะตอนนี้มีตะกร้าแล้ว เราเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งโค้ชไปให้ดู อ่ะโอเคครับ มาแล้วมาแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวจะให้ดูนะ อ่ะ อันนี้เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้มีตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสามารถแบบกดลูกค้ากดสั่งซื้อเราจะเอาใครมาแปะตะกร้าติดตะกร้าแล้วเรียบร้อยได้หรือจะสร้างสินค้าของตัวเองก็ได้นะครับ มีหมดแล้วนะครับพอมีตะกร้านี้แสดงว่าเสร็จไปแล้วนะ คือเราเชื่อมต่อมาได้เรียบร้อยนะ ผู้ติดตามมีน้อยก็คือสามารถยิง ad แบบตะกร้าได้แล้ว ทีนี้ไอ้ขั้นตอนเมื่อกี้เนี่ยเป็นขั้นตอนการเอาไอ้พวกนี้ไปเชื่อมกับตัว TikTok Ad นะครับ เพื่อที่ TikTok Ad จะได้ดึงตะกร้าแล้วเอาเอาช่องนี้ยิง ad ได้เลยนะครับนะครับ เห็นไหมประมาณนี้อ่ะทีนี้ พอเราเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบจบแล้วนะครับ เราก็ลองไปทดสอบดูก่อนว่าเฮ้ยมันทำงานได้หรือยังนะครับ ก็เลยก็เราก็เลยต้องไปที่เมนูของตัวโฆษณาของเรานะครับ ลองไปดูซิมันเชื่อมได้ยังนะครับ โค้ชก็จะมาที่แคมเปญก่อนนะครับ มาที่แคมเปญเนาะนะครับอ่ะโอเค ไม่เป็นไร อันนี้อาจจะอาจจะมึนๆอยู่นะครับ เออเออนะครับอ่ะก็เดี๋ยวทีนี้เราจะลองไปดูเนาะว่ามันมันมันเชื่อมหรือยังมันได้หรือยังนะครับ อ่ามาแล้วนี่นะครับ อ่าทีนี้เราจะลองดูว่ามันยิงได้ไหมนะครับ มันยิงได้ไหมที่เราที่เราสร้างขึ้นมานะครับ มันสามารถยิง ad ได้หรือยังนะครับ อ่าเราก็ไปดูตรงนี้ก่อนเนาะแคตตาล็อกก่อน ถ้าแคตตาล็อกของคุณนะครับ มันขึ้นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ขึ้นอย่างเงี้ย แสดงว่ามันเชื่อมแล้วนะนะครับ แสดงว่า Account คุณเนี่ยเชื่อมเข้ากับตัวนี้แล้วกับ shop แล้ว ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็คือให้กดเพิ่มแคตตาล็อกนะครับนะ แล้วมันก็จะให้เรากรอกรายละเอียดนะครับ ของอันที่เราจะเชื่อมนะครับ ซึ่งถ้ามันขึ้นว่าอย่างเงี้ย การ sync ใช้งานอยู่อย่างเงี้ยครับ คือแสดงว่าศูนย์ธุรกิจของ TikTok Ad กับ TikTok Seller มันเชื่อมกันแล้ว อ่ะ คือตรงเนี้ยเราจะสร้างสินค้าอะไรก็ตาม มันก็จะดึงข้อมูลไปได้หมดเลยนะครับ อ่ะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว กดออกไปก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้ไปดูบัญชีโฆษณา บัญชีโฆษณาของเราคนนี้ ตัวจัดการโฆษณา ลองไปกดดูนะครับ พอค้นมาที่ตัวจัดการโฆษณาปุ๊บ อ่ะ มาแล้วตัวจัดการโฆษณา ทีนี้ลอง ลองสร้างนะครับ ลองกดสร้างปั๊บนะ พอเรากดสร้างปุ๊บ ลองกดแบบหมดกำหนดเองดูนะครับ แล้วก็ไปที่ยอดขายผลิตภัณฑ์ นะครับ มันจะมี TikTok Shop ใช่ไหม TikTok Shop เนี่ยจะเป็นการยิงแบบ อ่า เนี่ยเห็นไหม Live Shopping นะครับ วิดีโอ Live Shopping นะครับ เป็นวิดีโอ Shopping อย่างเงี้ยครับ ยิงได้หมดเลยนะครับ อ่า ลองเลือก TikTok Shop นะครับ อ่า แล้วลองกดดำเนินการต่อ พอเลือก TikTok Shop แล้วนะครับ อ่า มันจะมีเห็นไหม TikTok Shop ทางวิดีโอ อันนี้คือเป็นการยิงแบบวิดีโอแบบติดตะกร้าเลยนะครับ เห็นไหมมันจะมีข้อมูล TikTok Shop ให้เราเลือกแล้ว เห็นไหม คือเราเลือก Shop ของเรามาแล้วนะครับ อ่า ทีนี้พอเราเลือก Shop มาได้แล้ว แสดงว่าเราสามารถเลือกได้แล้วว่าจะเอาอะไรมาติดตะกร้านะครับ เวลาที่เราสร้างไปนะครับ อ่า ทีนี้เราก็ค่อยมาทำ ad กันในบทเรียนต่อไปนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะสอนดูว่าเฮ้ยทำยังไงนะครับ ให้มันใช้งานได้นะครับ ให้มันยิง ad ได้จริงๆจังๆนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราสร้างแล้วก็จริงนะ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถยิง ad ได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีสินค้า ฉะนั้นแล้วคุณอาจจะต้องกลับไปที่ seller ของคุณตรงเนี้ยนะครับ อ่ะ TikTok Shop Seller ตรงเนี้ย คือตอนนี้มันเชื่อมกันแล้ว แสดงว่าตรงนี้เราเพิ่มสินค้าอะไรอะไรไปก็ตามนะครับ เวลาที่เรามากดยิง ad นะครับ เราสามารถเลือกสินค้านั้นมายิงแบบติดตะกร้าได้หมดเลยนะครับ อ่า ฉะนั้นแล้วตรงนี้หน้าที่ของเราก็คือว่าเราต้องมาเพิ่มผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราตรงนี้ลงไปนะครับ ก็คือเราก็กดเพิ่มสินค้าได้เลยนะครับ แล้วก็สร้างสินค้าเราขึ้นมานะครับ เพื่อที่มันจะได้ดึงไปได้นะครับ ตอน ตอนแรกๆเราสร้างสินค้าจะขึ้นอย่างนี้นะ ไม่สามารถเพิ่มสินค้าได้นะครับ ถ้าเพิ่มไม่ได้เนี่ยให้เราไปกดจัดการก่อนนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยมันจะให้เราไปตั้งพวกที่อยู่เกี่ยวกับคลังเกี่ยวกับการขนส่งพวกนี้เราก็ตั้งแบบเป็นปกติมันถึงจะเพิ่มได้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ พอโค้ดกดสร้างนะครับ อ่า เห็นไหม มันจะบอกเนี้ย มันจะสร้างไม่ได้เห็นไหมครับ นะ ฉะนั้นแล้วให้เราเนี่ยไปตั้งค่าข้อมูลต่างๆก่อน เกี่ยวกับที่อยู่เกี่ยวกับอะไรให้เสร็จนะครับ พอเราตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ย สองอย่างนะครับ ที่มันให้ตั้ง พอตั้งเสร็จแล้วเนี่ย พอเรามากดสร้างครับ มันจะได้ดึงข้อมูลขนส่งตรงนี้ไปได้นะครับ อ่า เดี๋ยวโค้ดกดใส่ที่อยู่คลังก่อนนะครับ ทั้งคลังรับและคลังส่ง พวกนี้ก็เป็นที่อยู่เดียวกันได้นะครับ ก็คือเราให้รถไปรับที่ไหน แล้วก็ไปส่งที่ไหนนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวโค้ดเมื่อเราตั้งที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เราก็ลองไปเพิ่มคำสั่งซื้อหรือเพิ่มสินค้าอีกทีนะครับ ผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้ครับมันจะมั่วๆหน่อยนะ แต่ว่าพยายามทำตามไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะทำจนเสร็จนะครับ เพราะว่ามันมีหลายหลายขั้นตอน มีหลายฟังก์ชันนะครับ อันนี้ให้เพิ่มเกี่ยวกับข้อมูลภาษีเนาะ ก็กดไปนะครับ คือถ้าเราเพิ่มสองอย่างนี้เสร็จอะ มันก็จะสามารถทำได้นะครับ อ่า นี่มาแล้วข้อมูลทางภาษี ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรนะครับ มันจะมีแค่แบบยังกับยังกับใช่ไม่ใช่ครับ ถ้าเป็นบริษัทก็คือเลือกใช่ ถ้าเป็นคนธรรมดาก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ก็ใส่แค่เป็นเลขบัตรประชาชนก็ได้ โอเคครับคือสำนักเนาะ แล้วกดยืนยัน โอเคครับ อ่ะ ขาดไปตัวหนึ่ง ครับแล้วอ่าเป็นบุคคลธรรมดาอันนี้เราเปิดกับบุคคลธรรมดาใช่ไหมครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ คือบางคนเนี่ยที่เขาที่เขาไม่ใส่ไม่ไม่ไม่ใช้วิธีการยิงแบบติดตะกร้า เพราะว่าเขากลัวเรื่องภาษี เขาก็เลยไปใช้ sale page แทน เพราะว่า sale page เนี่ยข้อมูลมันเข้าเราโดยตรง ไม่ได้เข้าระบบนะครับ ถ้าเราขายแบบแบบตะกร้าข้อมูลเข้าระบบ แต่ตะกร้าเนี่ยมันก็บางสินค้ามันขายกับตะกร้าดีครับ บางสินค้าต้องขายกับ sale page มันแยกออกจากกัน เราเลยต้องเข้าใจวิธีการทำทั้งการยิง conversion ด้วย sale page และการยิงด้วย TikTok Shop นั่นเองนะครับอ่ะตรงนี้น่าจะเพิ่มได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามันเตือนอะไรเราก็คือแก้ไปทีละอย่างครับ จนจนมันเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะโอเค อย่างเงี้ยคือเพิ่มได้แล้วนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะเพิ่มไปหนึ่งสินค้าก่อนนะครับ เพื่อให้เราให้เราเห็นเห็นภาพรวมนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นแบรนด์นะครับ ซึ่งก็ก็คือพูดง่ายๆคือก็เป็นชื่อสินค้าแหละนะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวจะขอเพิ่มสินค้าตรงนี้ก่อนนะครับอ่าโอเคครับ สักครู่นะโอเคครับ โค้ชใส่ข้อมูลให้ดูแล้วนะครับ อันนี้คือเราใส่ข้อมูลแล้วนะครับ พอเราใส่ข้อมูลเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หน้าหน้าตัวช็อปอะครับ เวลาที่คนกดซื้อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นแบบด้านข้างนี้นะครับ คนก็จะเห็นตัวเลือกต่างๆมานะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องใส่ให้มันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้เราด้วยว่าเออเราถูกต้องอะไรยังไงแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกเพื่อตรวจสอบเลยครับ ข้อมูลมันจะบอกว่ายินดีด้วยเราเพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยเราสามารถเอาสินค้าไปตั้งแคมเปญเพื่อยิง ad ได้ไปทำ Affiliate ได้ไปทำโปรโมทสินค้าผ่านวิดีโอได้นะครับ ก็กดตรงนี้เลยจัดการสินค้านะครับ มันก็จะมาอยู่ในหน้าของการจัดการสินค้านะครับอ่ะซึ่งก็ลอง refresh ดูนะครับโอเคนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้แล้วว่าสินค้าเรามาแล้ว ซึ่งตรงนี้มันจะขึ้นว่าถูกระงับนะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่จะขึ้นว่าถูกระงับ ซึ่งตรงนี้รอก่อนนะครับ มันตรวจสอบก่อน มันตรวจสอบว่าสินค้าเราแบบใส่ข้อมูลถูกต้องไหม ซึ่งไม่ใช่ทุกสินค้าที่จะใส่ลงไปได้นะครับ มันมีเรื่องของหมวดหมู่การเลือกต่างๆด้วยนะครับ บางสินค้าใส่ก็ไม่ผ่านนะครับ ใส่ยังไงก็ไม่ผ่านนะครับ นะฉะนั้นแล้วการใส่สินค้าตรงนี้มันก็จะเป็นการใส่สินค้าเพื่อเชื่อมโยงไปยังบัญชีที่เรายิง ad ด้วยนะแล้วถ้าเกิดเราใส่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่งนะครับ อ่าโค้ชขอปิดก่อนมันเยอะนะครับ ถ้าเราใส่สินค้าตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ตอนที่เรามายิง ad ด้วยการใช้ TikTok Shop ตรงนี้ มันก็จะสามารถดึงสินค้าตัวเมื่อกี้มาใช้ได้นะครับ นี่ เนี่ยครับ พอเราเลือกเลือกช็อปของเราปุ๊บอย่างเงี้ย ตอนที่เราไปยิง ad มันก็สามารถเลือกมาได้นะครับ พอเราเซตนู่นนี่นั่นเสร็จนะครับ อ่าเซตงบประมาณเซตอะไรเสร็จนะครับ พอเราไปยิงอย่างเงี้ย มันก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกสินค้าเข้าไปแปะเป็นตะกร้านะครับ พอเราเลือกวิดีโอเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย เราก็สามารถเลือกเลือกผลิตภัณฑ์ได้นะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์ตรงนี้จะเป็นการเลือกตะกร้า หมายความว่าพอเราเลือกวิดีโอเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถกดเพิ่มตรงนี้เพื่อเลือกตะกร้าได้นะครับ นั่นแหละครับ เป็นอย่างนี้ ถ้าเรากดตรงนี้แล้วเราเจอตะกร้านะครับ หมายความว่าถ้าตรงนี้อนุมัติแล้วนะ แล้วเรากดตรงนี้เราเจอตะกร้า นั่นแสดงว่าขั้นตอนการเชื่อมเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นวิธีการเชื่อมระหว่าง TikTok ที่เป็นช่องเข้ากับ Seller และเข้า TikTok Ad นะครับ สาม อย่างเข้าด้วยกัน แต่ถ้าเกิดใครใช้ช่องมาสมัคร TikTok Ad และใช้ช่องไปสมัคร Seller มันจะเชื่อมกันโดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเชื่อมอะไรเลยนะครับ นะ แต่ถ้าเกิดใครสมัครกับเมลตั้งแต่แรกนะครับ ต้องทำตามวิธีประมาณนี้นะครับ ใครติดตรงไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมใน ไลน์ Open Chat ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในบทเรียนถัดไปนะครับ